สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องมื้อนี้กับพาพี่น้องเนาะค่ะไปเอาปลาขอนมาพาพี่น้องเห็นในยูเนกินข้าวเช้านำกันเนาะค่ะมื้อนี้นะคะแล้วเสริมกับสิพาพี่น้องนี่ล่ะมาเฮ็ดนี่ล่ะเมนูเฮาได้มามื้อนี้เนาะเธอเนาะเนี่ย แกงปลาคอน้อยกับปลาเค็งเนี่ยค่ะใส่หน่อไม้ส้มแซ่บๆแล้วก็สิตำบักหุ่งแซ่บๆเนาะเธอเนาะ
แม่น
ทอดหมูทอดไข่ไปค่ะเฮ็ดจังได๋หูดำแบบนี้มาพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อค่ะขั้นตอนแรกเฮาก็ซอยตะไคร้ก่อนก็ได้หรือเฮาสิใส่แบบทุบรสเด็ดเธอ
ทุบเลยเถอะ
ทุบรสเนาะ
แม่นเถอะ
เอามา
ทุบสิบ่เถอะทุบ
แบบนี้เลย เอากับตัดแบบนี้ มันจะกินง่ายก็กัน
แม่น
พอ ไปเดี๋ยวเตรียมเครื่องกัน
ไปครับ
แล้วก็ใส่บักพริกนะค่ะ เครื่องแกงน้ำไม่สมนี่บ่ได้ยุ่งยากแล้วพี่น้องบ่ได้ตำเครื่องหยังมีแค่ตะไคร้พริกสดใบผักตู้แล้วก็แล้วแล้วค่ะ สิพาเครื่องกัน
อืม
นี่ แกงกับแกงง่ายๆ คิดอยากแกงปลาเข็งน้อยเส้นแกงปลาเข็งน้อยปลาข้อน้อยนะเส้นน้องไม่สมมีแซ่บสุดๆ
หน่อไม้ส้ม ไปครับบัดนี้
ไปแกงเลยเถอะ
นี่
ตะไคร้กับพริกลงไปก่อนเด้อค่ะ
โอ้แดงดีเด้ ใจยังเถอะ
น้ำไม่สมมาเนี่ยค่ะน้ำไม่สมเขาเองนะคะถ้าเสริมบ้าล่างถ้าเสริมมากินสมนะคะเสริมกับสิบ้าล่างคันบ่มักสมแล้วเขาก็ล่างค่ะ เกลือค่ะ น้ำปลาเด็กสาวเสริมกันค่ะ พอเลย เท่านี้แหละค่ะเดี๋ยวหมอเดือดแล้วเขาก็เอ้ยลืมเป็นนัว เป็นนัวค่ะ พอค่ะ
เดี๋ยวเราก็ใส่ปลาครับลงไปครับ
ค่ะ
สดดีนะครับพี่น้องนี่
รสดีแล้ว
ใส่ปลา
ปลาเลยปะนี่
กาวจังเลยก็ตำบักหุ่งครับพี่น้อง
เอา สด ไปค่ะ
ต้องคนเถอะไปครับ
นะ
แดงดีว่าพุ่นอ่ะ
แดงดีพี่น้อง ตำมะฮุ่งถาเลยค่ะเพราะว่าปลาสุกแล้วเขาก็ใส่ผักอีตู้แล้วมันแล้วเลย กินข้าวน้ำกันค่ะ กินทำไมส้มตำมะฮุ่งทอดหมูเนาะ
แม่นเถอะ
แม่เราอ้อมเนื้อกับอัน นี่อย่างกระลาเถอะ อ้อมเนื้อมาอีกพอละสำนันก็ได้ค่าเนื้อกิน หลายละ โอ้ย ใส่บักนาวลงไป บักกอกพร้อมนะค่ะ บักกอกยังไม่สุกหลายเนาะเธอเนาะยังไม่หอดยามมัน
แม่นเถอะ
แต่ว่าเพิ่นเริ่มล้นล่ะเพิ่นเริ่มสุกแล้วล่ะแต่ว่าบางต้นก็สุก
บางต้นเบิดแล้วล่ะเธอ
บางต้นก็หมดละ ต้นนี้เป็นลาอยู่นี่เนาะ ต้นนี้เป็นลา
ชูรสหน่อยหนึ่ง
ต้นน้อยนึงค่ะ สมมุติใส่ชูรสกับอันย่างแหนงเสร็จก็ดีอยู่เด้อค่ะพี่น้องเอาจองนี่เนี่ยเธอ น้ำปลาแดกเขาค่ะ หนึ่งซอง ปิดไว้ก่อนขวม
ให้ยวมไปครับ
นัวเลยได้ปะเนี่ยค่ะ
ปูดองเอาปะ ปูดอง
บ้าอันนี้ใส่ประกอบละ มันคือเครื่องพี่น้อง เสียบนี่ปะนะ ดูค่ะ เด็กเขา น้ำปลาเด็กเสริมอ้วนรั่วดีอีหลีเด้เสริมยังไง นี่ว่าเขาได้คือได้กินปลาเด็กเสียบมันสินะเนาะ <laughs> ก็ใส่อันเดียวกันพี่น้องแม่นหมด แต่มาหุ้งก็บ่ต้องย่านแขนไปเด้อค่ะ คือจะเสริมตำนี่จะบ่มีน้ำไหลเท่าในหัวดำตำหัวดำตำน้ำไหลดีดี เห็นปะ
เรียบร้อยแล้วมันเถอะ
ใส่บักกอกมันสีดำนี่
ไป เรียบร้อยครับ
มันตักกัน เธอฉันไม่อยากจะบอกเธอว่า
แซ่บเผ็ด
แซ่บ <laughs> เผ็ดยี่บันเธอว่าน่ะ
บ่เผ็ดดอกพริกเนี่ย
แต่ว่ากับเผ็ดเด้อพี่น้อง <laughs> ให้พี่น้องเห็นต้นมะฮุ่งน้อยๆงามๆสินะแม่นในหูดำฝักเด้อค่ะท่านเมื่อไหร่พี่น้องเห็นนั่นต้นมะฮุ่งใหญ่โคโลเคเลนะแม่นของเสื่อม ไปค่ะไปใส่เก่งตักเก่งเลยบัดเนี่ย สุกแล้วสบายอีตู้เลย
เรียบร้อยแล้ว
เอาแล้วนะเธอเนาะปิดแก๊สเลยบัดเนี่ยค่ะ
ร้อยแกะเลยครับ
เบิ่งครับนะ โอ้จะเสียบเนี่ย ไปพี่น้องตักดูเด้อค่ะ ตักดูนะเธอเนาะ
ตักเลยเหรอ ไปขิงหน่อยประคอหน่อยครับ
คอหน่อยไปขิงหน่อย
เอาก็ไปหามาแกงครับ ดีก็เป็นตายหิมมาซื้อนั่นเถอะเนาะ
ที่ตัวเพิ่นตายทีมไม่ดีละขนาดไปเงี้ยยังตายทีมหลายตัวอยู่ดิเนี่ยเอาไปประทันได้เสือ
ไป เรียบร้อยแล้ว
น้องจะเสียบนี่ค่ะไป เขาน้ำกันค่ะพุ่นนะ
ไปครับ
มาได้ค่ะปัญญาเนื้อกินแล้วแล้วค่ะนี่ละน้ำให้แรงเฮามือนี่แกงปลาเค็งน้อยค่ะเส้นต้มไม่สมตำบักหุ่งแซ่บๆนี่ทอดหมูในหูดำเนาะค่ะแล้วก็อ้อมเนื้อใส่บักเขือค่ะมาพี่น้องกินข้าวน้ำกันค่ะ
เนื้อ ครับ
มาได้ค่ะกินข้าวน้ำกันค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับ เป็นไงตำหูตาบ่
แซ่บ
ตำหู
แต่ว่ายันอย่างเดียวเนี่ย พอนี้ ต้องเป่า แซ่บแห้ง อย่าร้องเลย
นุ่ม
ลองเป่านี่ได้เถอะ
น้องเปา
ปากก็คือเป็นมันๆมั้งสิ ซื้อรีบมันไม่ได้
หน้าหนาวนะครับปากแตกแล้ว
แบบนี้ น้ำมันสมสองถัง ก็จะหมดละ
ไปอยู่
ส่วนไหนที่ส่งให้พี่น้องนะคะก็ยังมีอยู่เด้อค่ะ ยันเป็นเดือนนี้ยันเป็นงวดสุดท้ายอยู่เนี่ยเนาะเถอะน่ะ ก็สิหมดละ
ไม่ได้
ให้ไปหลายคักหลายเนี่ยก็ยังหมด มันนั่งแกงเขาไม่ยากกับงามๆเนาะ
ของเราเฮ็ดบ่แหล่เนี่ยเนาะ
เมื่อไหร่
น้ำมันไม่เลี้ยงเลย
อ๋อส่วนไหนจะเห็นน้ำใหม่กระซ่านี่คือสุดยอดของน้ำใหม่สมเลยนะเธอน่ะ
ไปปลา
อ๋อ ไข่ปลา น้ำใหม่ไข่ปลานี่คือเห็ดน้ำใหม่สมนี่แซ่บสุดๆ นอกจากสะหาอย่างละ มันนี่ล่ะ
ไปลามันก็น่า
ลงไปเบิ้งบ้าเหรอ
ไม่ละ
นะกินข้าวอิ่มนะ
เขาเอียงมัน เขาปลาแล้วครับมันเนี่ย
ข้าวอิ่มสิพาพี่น้องลงไปเบิ้งป้าน้ำใหม่เพิ่นเกิดแล้วไป มะกอกต้นแซ่บเนาะ
หืม
มะกอกต้นนี้นะแซ่บ
มันจะออกหวานหน่อยนึง
มันเป็นแบบ
มันตัวสมมันนี่สมจี้ตั้งต้น อันนี้ต้มสมออกหวาน
สมจี้มันมาต้มไก่น่ะแซ่บนะเถอะ ขันสมนี่ตำมะคุ้งแซ่บ
เป็นสมออกหวานเนาะ
แซ่บนี่พี่น้อง สมบักกอกนี่สิบ่คือสมอัน เอ้ยนี่หยังกะ หวานบักกอกนะสิบ่คือหวานน้ำตาลเลย เริ่มสังเกตลูกๆเขากินปลาเป็นยี่บ่เถอะ
เป็น
ตั้งแต่เขาอันป้อนตะไคร้กับหมู
ทั้งมือ ไม่กินปลา
เนี่ยกินได้กินดีอยู่ดีน้ำไอ้น้อยน้ำข้าง ก็นายแล้วก็เก็บเศษไว้ให้ มันเก็บเศษที่ว่าแบบนั้นนี่พี่น้องเก็บเศษที่ว่าแบบว่าเรื่องคนมันสร้างเป็นสุดเป็นบ้าขาเพิ่นก็กินว่าหมดอยู่ในถ้วยเพิ่นนั่นแหละ ที่ว่าเป็นยังเนี่ยเป็นเนื้อสดตับสดอีหยังเสีย คนก็กินได้เขาก็ยังกินแล้วเนาะ คนก็ยังกินแต่ว่าส่วนก็มาเก็บไว้แล้วก็ต้มให้เพิ่น
ไปไหนแล้วบุ๊ ไปเรียน
ต่อไปคงจะไม่ได้ไปตามหาหรอกเหรอ เมื่อวานนี่เพิ่นเสียแหละตกใจเมื่อ
ไปบ่เป็น
ย่างให้เพิ่นไปเยอะ แต่ว่าเพิ่นไปแล้วเพิ่นมาบ่เป็น
แล้วเป็นนะ
เนาะ
มันจำเสียงไว้เลยเนี่ย
ต้องควบคุมไปก่อน
นี่ไปไกลก็เลย
ตับปั๊มไปก่อนห่อน ปลาเค็งหน่อย
แค่ไปเลย แค่ไป
นี่อย่าง แซ่บสุด มันแกงเส้นน้ำไม่สมนี่แม่นแซ่บเลย เมนูอีกอย่างที่เกิดจากน้ำไม่สมเหรอ คนหมักมั้ง น้ำนี่ น้ำมันสุดยอด ปู่กับย่าพาหลานไปหาขี่รถเล่น
ส่งเงินลานไปเทอม ถึงมาน้ำอย่างเดียว
เอา กำ แซ่บสุดๆเลย เอามาทุกอย่างบ่เธอ
นะ
ฮะ อิ่มละ
มีกาแฟเลย
แซ่บแกงหน่อไม้ส้ม บอกเพื่อนเนี่ยแหละนะเธอ
บอกว่า
มันจะไปแล้ว
แล้ว
ลูกหลานก็มักแฮงค่ะ
จะหาไม่เจอ
ลูกหลานก็มักแฮงรถซาเล้ง
ทางไม่
นี่แหละค่ะความสุขของเพิ่น อยู่กับลูกว่าฮักแล้วแม่นบ่ค่ะไปอยู่กับหลานน่ะ แฮงฮักคัก น่าจะคือกันหมดแล้วเนาะเฮ้อเนาะ
เออ
พ่อปู่แม่ย่าคือกัน ตะกี้พ่อปู่ลาวแฮงบ่เข้ามานอนบ้าน
ดูดิ เอามาหาหลาน
คือมันมานอนกับหลานไป
เนี่ยแม่เพิ่นอยู่เพียงงาน
ในหูดำเรามีพี่น้องนำกันนะคะ พี่น้องแม่เดียวกันพ่อเดียวกันแท้ๆสองคนเนาะ
สองคนมีน้องสาว
มีน้องสาวผู้หนึ่ง แล้วก็มี พี่สายตั้งมันด่านะผู้หนึ่ง ที่ว่าเคยมาเล่นน้ำมันล่ะค่ะ
แซ่บ
สดปลาคอกัน ปลาคอหน่อย
นั่นมันไปใจ ไม่กว่าไม่ใจว่า เฮ็ดไม่กว่าเป็นน้ำบ่ ไม่กว่าโรงเรียนเนาะ
อันนี้ยังไม่ได้ก่อนนะไหมนะ
โอ้ขี้เอาเหรียญไปซื้อเดี๋ยว โอ้
ว่า รู้สึกมันแสบ มันแสบเพิ่งเผ็ด เห็นก็ไม่สมนี่สดกับพริกเข้าไปในห้อง เผ็ดคัก
ขี้เราเหรียญเลย
เอาละเฮ้ยนะ
15
มาแล้วพี่น้อง มันปลาเข็งเรือปังทีแล้วเหรอเห็นไหม
กินง่ายป่ะ
เนี่ย พารถลูกอันพาลูกหลานปีนนะ
มีคนยังไงดิ โอ้
แซ่บบี้พี่น้อง
เป็นตั้งหอนป่ะ ผมอยากให้ อิ่มใส่กาแฟได้สอง
สมอยาก ไปอยากไหมไปลองบ้างนั่นเหรอ
โอเค
เวลาเราเติมได้ไหมแต่ละมือแต่ละมือจ้ะ พี่น้องก็สิถามว่าไปเฮ็ดอีหยัง
อันนี้ปุ๊กที่ไหน
ปลูกที่ห้า เห็นปะค่ะ นี่อันนี้ยังไม่เต็มเขาก็จะเฮ็ดลงมือละน้อยมือละหน่อยเด้อเนี่ยพี่น้อง
เต็มมาเรื่อย
เต็มมาเรื่อยเขาก็ไปเก็บค่ะ กับปูที่ห้า เอาแล้วในน่วงดีแท้ๆ อันนี้ว่าเขานั่นเนาะ เรื่อง เอาไปเก็บมันน่วงดี
แดงดีพร้อม
น่วงดีครับแดงดี ย่านว่าเป็นดอกประแดกกันน่วง เอ้ยแต่ว่ามันเป็นประแดกน่วงอยู่แต่ว่ามันบ่เป็นรุ่นเน่าเนาะเธอเนาะ
แต่มันเป็น
พอดี
สีปลาแดกแซ่บเลย
นั่นล่ะ
ถ้ามันว่า
ถ้ากับปูน้อยน่ะคือกินได้ล่ะ
สมมุติว่าเพิ่นมารับซื้อเพิ่นเอาแบบบุกมาเที่ยวบ่
ไม่หรอก
เข้ามาเฮ็ด
แล้วมันแสบมันบ่ขายแล้ว เอาไปพี่น้องเขากินดีกว่านะคะ พี่น้องมันถามอยู่ว่าคือไปเฮ็ดปลาแดกเป็นตัวขาย ปลาแดกบ้านเฮาน่ะมันเฮ็ดเป็นแบบปลาแดกอีหลีน่ะพี่น้อง มันเป็นปลามักหรือปลาอีหยัง
ปลาแดกเลยครับ
มันเป็นปลาแดกอีหลีแล้วปะเนี่ย ปลาแดกบ้านเฮาแท้ๆน่ะมันสิมีหนอนฝักอีหยังซี่นะเนาะเธอเนาะ
แม่นแล้วก็ค่อยตักออก
นั่นแหละแล้วเสริม ก็มีน้องอีหลีพี่น้องกันให้บ้านเฮาอีหลีจังซี่สิรู้อยู่ดอกค่ะ แล้วบางเรื่อง มันจะส่งไปพี่น้องแล้วเพิ่นเห็นหนอนเห็นหยังเสียเนาะ เขาก็บ่อยากส่งอ่ะก็เลยให้เป็นเหตุผลที่ยังบ่ได้เฮ็ดปลาร้าแบบเป็นโตส่ง แต่ว่าปลาแดกมีค่ะ
ถ้ามันเห็นหนอนแล้วมันเน่ามันนั่นนั่นเลยว่าส่งมัน แดดดีอะมัน
แซ่บคักแซ่บเนี่ยพี่น้อง คลิปนี้ก็อิ่มแล้วล่ะค่ะ พาพี่น้องมาเห็นแล้วอยู่ในกินเนาะค่ะกินข้าวนำกันค่ะและในก็ฝากเป็นกำลังใจเสริมและกันให้หูดำนั้นด้วยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะคลิปนี้ก็ขอไว้ซ้ำนี้แหละเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ